เนื่องในวันท้องถิ่นไทยนะครับวันที่ 18 มีนาคมของทุกปี ทางรัฐบาลทางกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กับจังหวัดได้จัดกิจกรรมในเรื่องของวันท้องถิ่นไทยสำหรับจังหวัดนครพนมเรามีหลายกิจกรรมครับในวันท้องถิ่นไทย เริ่มต้นตั้งแต่ตอนเช้านะครับก็จะมีพิธีถวายราชสดุดีนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับที่พระองค์ท่านได้พระราชทานวันท้องถิ่นไทยขึ้นมานะครับเราได้มีกิจกรรมในส่วนของสำคัญก็คือเน้นในเรื่องของการทำความสะอาด เราได้ให้ทุกองค์กรปกครองท้องถิ่นทำความสะอาดสำนักงานของตัวเองนะครับแล้วก็ได้มีการจัดทำ5 สในรูปแบบของการจัดระเบียบงานต่างๆของแต่ละส่วน ได้ให้พี่น้องประชาชนทุกหมู่บ้านรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของการทำความสะอาดรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของการจัดเก็บขยะเรื่องของการบริหารการจัดการขยะในรูปแบบของ 3R หรือ 3 ชนะครับใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่นะครับรวมถึงเรื่องของการจัดบริหารการจัดการขยะให้มันถูกสุขลักษณะ เราอยากจะเห็นบ้านเมืองของนครพนมของเราทุกหมู่บ้านครับมีความสะอาดสะอ้านแล้วก็ได้มีกิจกรรมเสริมต่างๆอีกหลายอย่างเช่นเรื่องของการล้างถนนเพื่อจะได้ช่วยลดค่าฝุ่น PM ในขณะนี้ด้วยอันที่2ก็คือในเรื่องของการปลูกป่านะครับอันที่3ก็คือการบริจาคโลหิตนะครับอันนี้จะทำในส่วนของในตัวจังหวัดนะครับสำหรับในตัวของอำเภอต่างๆอย่างที่ผมเรียนท่านไปก็จะได้มีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาความสะอาดในสำนักงานของตัวเอง การจัดกิจกรรมภายในขององค์กรนะครับดูแลเรื่องของความสะอาดแล้วนะครับจัดระเบียบนะครับงานสารบัญงานเอกสารต่างๆให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับประดับธงทิวต่างๆให้เกิดความสวยงามแล้วก็ในหมู่บ้านต่างๆก็ได้เน้นย้ำเรื่องของความสะอาดนะครับในแต่ละหลังคาเรือนถนนหนทางในแต่ละชุมชนนะครับก็จะทำให้ ทุกหลังคาเรือนนะครับมีความสะอาดให้หมู่บ้านชุมชนต่างๆมีความสะอาดขึ้นก็คงจะได้เป็นสิ่งที่เราได้ตอบแทนนะครับความที่เราได้เป็นพลเมืองของประเทศไทยนะครับในการที่จะทำให้บ้านเมืองสะอาดนะครับแล้วก็ตรงกับวันสำคัญก็คือวันท้องถิ่นไทยนะครับผมขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้ช่วยกันร่วมมือนะครับในการที่จะพัฒนาท้องถิ่นนะครับให้มีความเจริญแล้วก็ทำให้องค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของอบต.เทศบาลอบจ.ครับเราได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับขอบพระคุณครับ